สวัสดีครับ คนขยันไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียกระเป๋รู้เรื่องสโลแกนผมครับ สวัสดีครับผมสายชลคนโก้นะครับ ออกรถไถมาก็รับจ้างไว้ด้าดาดเลยครับ รับจ้างไปทั่ววะเถอะ เอาปุ๋ยขี้ไก่มาลงให้เขาครับนี่ <laughs> นู่นเจ้าของครับนู่นมาก็เจ้าของ ก็พอได้ค่าขนมลูกแก พอได้ ค่าน้ำมันซื้อน้ำมัน ฝนเพิ่งหยุดตกครับเนี่ย เอ้ย อึ๊บ เดี๋ยว ตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ เห็นแล้วครับ มีรถก็ต้องทำไป เรียบร้อยแล้วครับ ดูว่า อยู่บ้านเอง <laughs> พอได้หายซิบแก โอ้ย ไอเรื่องของเรื่องฝนเพิ่งหยุดตกนี่นะครับ ใส่ขี้ไก่ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับเพิ่งมาลงได้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสี่โมงครึ่งแหละ โอ้ย ป่า เอาเรื่องเอาเรื่อง อ้าวติดเฉยเลย โอ้ยถ้าไม่ใช่รถไถแล้วเย่เลยเนี่ย นู่นครับมาตั้งให้เขาครับ ทั้งหมดยี่สิบลูกตันหนึ่งครับลูกละห้าสิบโล วางไว้ห้ากอง นี่นะครับสาเหตุที่ผมอยากได้รถไถกันนี่แหละ นี่นะครับรถไถก็สารพัดประโยชน์ครับเองอยู่ไรอยู่สวนเอง โอ้ยอีผอยแม่ <laughs> ด้วยโทษเดินเห็นด้วย เหยียบจมมับจมมับเลยถ้าไม่ใช่รถไถแย่เลยงานนี่ นี่นะครับประโยชน์ของรถไถครับ โอเคนะครับพ่อพี่น้องนี่แหละครับ ชีวิตชาวไร่ชาวสวนแกกับชีวิตผม กับสโลแกนของผม คนขยันไม่มีวันอดตายถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียก็ปี รู้เรื่องครับนี่ก็ พอได้ค่าน้ำมัน เติมไว้ไถสวนเจ้าของ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนจากผมสายชลคนโก้ ถ้าชอบก็ถูกใจถ้าใช่ก็ติดตามมาแค่นั้นแหละครับกับวิถีชีวิตบ้านๆเองครับ วิถีชาวไร่ชาวสวนขอบคุณครับ